เนื่องด้วยเมื่อสักครู่นะครับทางกลุ่มคณะผู้จัดกิจกรรมแฟลชม็อบของนักศึกษา นะครับได้เข้าร่วมแสดงความคิดเห็นตามคำเรียนเชิญของกมธ.ในระหว่างของคณะกรรมาธิการนะครับในระหว่างที่ประชุมวันนี้นะฮะ พวกเราได้แสดงความเห็นว่าการเชิญตัวแทนนักศึกษานิสิตและนักเรียนเนี่ยครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็นในลักษณะนี้นะฮะ ยังไม่สามารถสร้างการมีส่วนร่วมของนิสิตนักศึกษา ได้อย่างแท้จริงนะครับ พวกเราไม่สามารถพูดว่าได้ว่าพวกเราคือกระบอกเสียง ของ นักศึกษาทั่วประเทศได้นะครับ พวกเราเนี่ยเป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่มารวมกันเพื่อแสดงความคิดเห็นในลักษณะหนึ่งนะฮะ เท่านั้นพวกเราเป็นเพียงแค่ยานพาหนะ ที่ ให้กับกลุ่มคนที่ต้องการเช่นเดียวกับพวกเรานะครับนั่นก็คือ การเสริมสร้างสิทธิและเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยตามหลักสากลนะครับ และการที่เราจะได้มาซึ่งเป้าหมายนั้นเนี่ย ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช 2560 นะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าคณะกรรมาธิการเนี่ยต้องการแสดงความจริงใจต่อประเด็นนี้จริงๆ จึงต้องมีการเปิดพื้นที่ สาธารณะให้นักเรียนนิสิตและนักศึกษา มีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มากที่สุดนะครับ พวกเราได้เสนอต่อคณะกรรมาธิการในวันนี้ว่าจะต้องขอเน้นนะครับจะต้อง ลงพื้นที่รับฟังความเห็นของนักเรียนนิสิตนักศึกษาอย่างทั่วถึง พวกเราเชื่อว่าคณะกรรมาธิการควรจะพิจารณาข้อเสนอที่เราได้นำเรียนต่อที่ประชุมในวันนี้ และพวกเราหวังว่า ด้วยกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ จะเป็นกระบวนการที่ทุกคนมีส่วนร่วมมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อสร้างรัฐธรรมนูญที่เป็นของทุกคนอย่างแท้จริงครับ
ตัวแทนนักศึกษาค่ะถ้าเผื่อว่าเราคิดว่าไอการมาวันนี้ค่ะไม่ได้ทำให้นักศึกษามีส่วนร่วมแท้จริงทำไมถึงตัดสินใจเดินทางมาวันนี้คะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการที่พวกเรามาเนี่ยมาเพื่อ เป็นการเตือนให้คณะกรรมการรู้ว่าพวกเราเนี่ย การที่คุณเชิญพวกเรามาเพียงไม่กี่คนนะไม่สามารถเป็นตัวแทนกับนักศึกษานับแสนคนทั่วประเทศได้แต่ในเมื่อเขาเชิญมาแล้วเราก็ต้องมาที่นี่เพื่อมาใช้โอกาสนั้นให้ถึงที่สุดว่าเราต้องการอะไรและเราต้องการให้พวกเขาทำอะไรครับ
การขับเคลื่อน นอกสภายังจะเดินหน้ากันต่อบ้างในหลัง เดือนที่ผ่านมา
ก็ขอเรียนให้ทราบเลยนะครับ ก็คือแนวทางแต่ละมหาลัยมีแนวทางที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น มสว องครักษ์กับมสวประสานมิตรจะมีแนวทางที่จะจัดอภิปรายนอกสภา แล้วก็จัดตั้งเวทีรับฟังปัญหาจากทั้งประชาชนและตัวนิสิตเปิดรับให้ทางรัฐบาลมารับฟังปัญหานี้ด้วยครับ แล้วทางมหาลัยอื่นก็เชิญต่อไปครับ
เดี๋ยวเสริมเมื่อกี้นิดนึงนะครับ คือในทางกิจกรรมนอกสภาตามแต่มหาลัยเนี่ยก็แตกต่างกันไป อย่างมสวก็ได้พูดของตัวเองไปแล้ว แต่พวกเรายังไม่มีการคุยกันว่าเราจะทำอะไรต่อไปในเรื่องลักษณะของการประสานร่วมมือกันนะครับ แต่ว่าตามมหาลัยเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมที่มหาลัยหนึ่งอ่ะจะจัดต่างกันนี่คือเป็นประมาณนี้ครับ
ครับผมก็ อย่างเสริมที่ทางเพื่อนที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับผมคือแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยในขณะนี้เนี่ยก็คือตามปกติตั้งแต่แฟลชม็อบครั้งแรกที่ออกมากันแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับก็คือไม่ได้มีการคุยกันตั้งแต่ต้นและกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยที่คิดเนี่ยก็คือคิดมาจากตัวแทนของนักศึกษาในแต่ละมหาวิทยาลัยเองเพื่อแสดงต่อ สาธารณชนนะครับว่าจุดยืนของนักศึกษาเนี่ยในวันนี้เนี่ยก็คือเราต้องการเรียกร้องอะไรนะครับผมต่อหน้าสื่อมวลชนทุกท่านครับผมครับ
ต้องขอเรียนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในการที่เรามาในวันนี้ คือการประสานงาน ยังไม่ใช่การรวมศูนย์นะครับ ก็คือการที่เรามาในวันนี้มีการที่เราปรึกษากันนะครับ มีการประสานงานร่วมกัน แต่ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการที่เรามาทำอะไรในวันนี้ ไม่ใช่การรวมศูนย์นะครับ
ที่บอกว่าการขับเคลื่อนของแต่ละมหาลัยเนี่ยมันจะแตกต่างกันเนี่ยฮะเรื่องของจุดยืนเรื่องแบบอย่างแฟลชม็อบตั้งแต่ต้นเนี่ยคือแสดงจุดยืนไม่เอารัฐบาลนี้เรียกร้องให้มีข้อเรียกร้องเรื่องการยุบสภาอะไรต่างๆเนี่ยแนวทางนี้มันจะเคลื่อนกันต่อไหมฮะ
ครับผม จุดยืนที่แต่ละมหาลัยเนี่ยแต่ละก็จะมีต่างกันนะครับ แต่ว่าจุดยืนร่วมที่ทุกมหาลัยเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเนี่ยก็คือมีทั้งหมด 3 ข้อใหญ่ ข้อแรกก็คือการที่ว่าการแก้ปัญหาปากท้องประชาชน การแก้ปัญหาเศรษฐกิจทำให้ ชีวิตของคุณภาพประชาชนเนี่ยกลับมาดีกว่านี้ การรับมือกับปัญหาโรคระบาดและปัญหาต่างๆของรัฐบาล ซึ่งเป็นปัญหาแรกที่รัฐบาลควรจะแก้ ข้อเรียกร้องที่ 2 คือการดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ไม่ว่าจะเป็นการแก้หมวดการแก้ไข หรือว่าการแก้เพื่อร่างใหม่ทั้งฉบับ นั่นคือข้อเรียกร้องที่ 2 และข้อเรียกร้องที่ 3 คือการเรียกร้องให้รัฐบาลเคารพในสิทธิและเสรีภาพไม่ใช่แค่ของนักศึกษา แต่เป็นของประชาชนทุกคนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยในประเทศนี้ขอบคุณครับ
คือวันนี้มาในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรแต่ว่าในส่วนของฝ่ายบริหารเนี่ยทางนักเมื่อกี้พวกนักเรียนนิสิตนักศึกษายังไม่ได้ คุยกับฝ่ายบริหาร หรือว่ารัฐบาล ตรงนี้จะมีการไปพูดคุยหรืออะไรเพิ่มเติมไหมในข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อ
ถ้าครั้งหน้าฝ่ายบริหารต้องการที่จะพบพวกเรานะครับเราขอยืนยันว่าเราควรต้องไป แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราต้องการที่จะเสนอแต่เราที่ต้องการที่จะแสดงจุดยืนของพวกเรานะครับว่าจุดยืนของพวกเรานั้นมีอะไรบ้าง ประมาณนั้นครับ มีคำถามอื่นใดไหมครับ
อันนี้พอระบุได้ไหมคะว่ามีกี่สถาบันที่ มีจุดยืนร่วมกัน3ข้อตามที่น้อง
ไม่สามารถระบุได้ครับเพราะว่า ต้องขอเรียนว่าจากที่เรามารวมอย่างที่เรามาแสดงจุดยืนในวันนี้นะครับก็คือมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10สถาบันนะครับ แต่จะให้ระบุว่ามีกี่สถาบันผมไม่สามารถระบุได้นะครับ
ที่น้องใช้คำว่าเป็นการประสานงานวันนี้ค่ะก็คือมหาลัยไหนเขาก็มีกิจกรรมของเขาก็คือประสานงานกันประมาณ10สถาบันเป็นอย่างน้อย
เป็นเนี่ยมากกว่า10ครับ
มากกว่า10
ไม่มีครับ ยังไม่ใช่ในระยะเวลาที่อันใกล้นี้นะครับเพราะว่าเรื่องนึงเลยอันนี้เป็นแผนของอนาคตที่เราเองยังไม่ต้องการที่จะให้มีการรวมศูนย์ในเวลานี้นะครับ
เวลาไปแฟลชม็อบเนี่ยมันจะมีการประกาศจากบนเวทีตลอดว่าจะเจอกันที่ราชดำเนินเป็นการแบบชุมนุม ขับไล่รัฐบาลหรืออะไรทำนองนี้ตรงนี้มีการพูดคุยไหมว่าวันความชัดเจนของวันที่จะดำเนินการกันในการร่วมกันชุมนุมใหญ่เนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไร
เรายังไม่มีการพูดคุยในเรื่องของการลงถนนในถนนราชดำเนินนะครับเรื่องต้องขอเรียนไว้ก่อนเลยว่าพวกเราเนี่ยในบรรดานักศึกษาที่เรามายืนอยู่กันวันนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะลงถนน นะครับเพราะเรื่องหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องปรึกษากันก่อนว่าจุดยืนอันแน่วแน่ของเราเนี่ยคืออะไร จุดยืนที่เราต้องการที่จะแสดงต่อรัฐบาลเนี่ยคืออะไรนะครับถ้าเราไม่มีจุดยืนแล้วเราจะมาทำไมเพราะฉะนั้นเราก็คงยังไม่มีการลงถนนในเร็วๆนี้แน่นอนครับ มีคำถามอื่นใดไหมครับ
การจัดชุมนุมนี่พร้อมรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมา
ขอคำถามใหม่อีกครั้งได้ไหมครับ
หมายถึงว่าถ้าหากมีการชุมนุมในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดมีเหตุอะไรต้องมีเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ยพร้อมจะรับผิดชอบไหม
คือประเทศไทยเราเนี่ยเรามีประวัติศาสตร์มาหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับกับการที่นักศึกษาออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเรียกร้องในสิทธิและเสรีภาพเรียกร้องในอนาคตหรือว่าการเรียกร้องกับรัฐบาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น14 ตุลา 6 ตุลาหรือพฤษภาธมิฬเนี่ย ผมว่าคำว่ารับผิดชอบเนี่ยพวกเราสิ่งที่พวกเรารับผิดชอบคือการที่เรารับผิดชอบต่อสังคมเราเลยออกมาครับนั่นคือสิ่งที่พวกเรารับผิดชอบแต่การที่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราเป็นนักศึกษาที่ปราศจากอาวุธครับ คนที่กระทำต่างหากที่จะต้องรับผิดชอบ การคุมมวลชนตอนนี้ด้วยความที่ว่าเมื่อกี้อย่างที่เพื่อนนักศึกษาบอกว่าเรายังไม่มีการรวมศูนย์ดังนั้นเราจึงยังไม่มีแกนนำไม่มีการวางแผนอะไรทั้งนั้นว่าจะมีการรวมศูนย์อะไรเราแต่ละมหาลัยก็จะเรียกร้องไปยังแต่ละพื้นที่แต่ละมหาลัยมีแนวทางของตัวเองแต่ก็มีจุดยืนร่วมกันในสิ่งที่เหมือนกัน เราเป็นนักศึกษาเราต้องการจะใช้สถานศึกษาเป็นที่ให้ความรู้แก่ประชาชนด้วย ในการให้ประชาชนได้รู้และตื่นรู้ถึงความผิดพลาดและความไม่ถูกต้องความไม่เป็นธรรมในสังคมครับ
ไม่มีครับเราขอยืนยันอย่างเสียงเดียวกันเลยว่าไม่มีพรรคการเมืองใดสนับสนุนเราอยู่ครับก็ผมขอคำถามนั้นเป็นคำถามสุดท้ายขอบคุณพี่สื่อมวลชนมากนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
คำถามไหนอยากตอบก็ตอบคำถามไหนไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบ ผมก็ผ่านสนามรบมีม็อบเหมือนกัน อะไรจะเกิดขึ้นก็เกิด
ก็เรื่องไวรัสการบริหารจัดการที่ล้มเหลวในการควบคุมเชื้อโรค